วันคล้ายวันเกิดของคุณอรัชพรนะคะ ก็ขอให้เพื่อนรักเนี่ยพบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆนะคะ สุขภาพร่างกายที่สำคัญมากๆ แข็งแรงแข็งแรงไปตลอดปี แล้วก็เงินทองไหลมาเทมาดังๆ ปังๆ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนโดยเฉพาะสุดที่รักนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เนื่องในโอกาสวันเกิดก็ยอกนะคะ ขอให้เจริญเจริญ ขอให้ได้ทำงานที่รักตลอดไป ได้มีความสุขกับทุกสิ่งที่ทำนะคะ แล้วก็ขอให้ความสุขนั้นน่ะนำพาเงินมาด้วย เอาเงินไปดูแลพ่อแม่เอาเงินไปเที่ยวเอาเงินไปซื้อของ
ได้ทำสิ่งที่เราอยากทำ
แล้วตอนนี้พี่นิกกี้น่ารักยังไงก็ขอให้เขาน่ารักเนี้ยไปตลอดไป มึงก็น่ารักกับเขาด้วยพี่ดอกไม่ใช่แค่ให้เขาน่ารักกับมึงอย่างเดียวนั่นแหละแล้วก็ขอให้ได้หาน่ารักบ๊ายบาย
Birthday ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้รวย ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้พรีเซนเตอร์เข้าเยอะๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คนดีๆเข้ามาในชีวิต คนแบบพวกกูไม่หายไปจากชีวิตมึง และยังรักมึงอยู่มาเสมอ
โอเค
อะไรกูร้องเพลงไหมกูเป็นหน้าที่แบบกูเป็น
ได้ อ่ะร้องร้อง
Birthday ที่ถูกต้อง Happy birthday to you.
เอ้ย
Happy birthday to you. Happy birthday, Miss Goyyog. Happy birthday to you.
โอเค กูรักมึงมาก นี่แหละคือตัวตนมึง มึงคือตลกนะโอเคเพื่อนรักขอบคุณมากสำหรับคำอวยพรและ Happy Birthday สุดเซ็กซี่
ได้ค่ะ
100 ล้านบาทสู้รวย100 ล้านบาท